หักบริหลายนี่นี่เอ <laughs> นะรรนะไปให้แล้วก็ได้ห <c oughs> นมไมได้ดิได้เย <c oughs> มีหมักโมพร้อมนี่ บาัดีท่านผู้ชมน้องวนนี้กัพบกับเบ้าตุกอีกสินเคยเนาะเบาตุกก็ได้เดินทางมาที่บาซีเดินทางไปหนองเนียยคือเก้าเนาะเพราะว่าจะไปบริจาคเข้าให้เจ้าและในคลิปนี้เนี่เบ้าตุกได้เดินผ้าเดินทางมาหอดบ้านนัน้ายและพอดีมาเจอข้าวกำลังต่ำเข้าและในโซนนี้เนี่เบาตุกยังไม่ทันได้มาจั่วเนาะเพราะว่าเฮือเข้านี่จะเป็นหลังเาวๆแต่แถวนี้ได้เห็นเฮือกข้าเนี่เอาไม้ซับฝาามุ่งและสีขึ้นไปเบื้องบงวิถีชีวิตข้าอยู่ทางโซนนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามบรรากกัน กดจิเออเข้าเมาบ่เออต่ำเข้าเมาเข้าเมาแบบกับเจ้าคั่วเอาโดนอ่อนมันมาคั่วแล้วก็เจ้าต่ำมันต่ำบ่กินแม่นบ่เออครับจะได้ดีจะได้หอมหอมเนาะนี่เอิ้นว่าเข้าเมาเนาะทำไงส้มเข้าอันเจ้าไปฮู่นเอาล่นนางนี่เออเออไปฮู่เอาฟัดบ่ะนี้กําลังสิฟัดบ่หอมเอออ่ะฟัดไม่กังสิฟัดเนาะทำไงส้มฟัดเข้าเมา ก็จะไปนึ่งบมดเรื่าไปยังก่อนขั่วก่อนป่ะย okay. ังเลยแต่อันน ok ั like ้นเม็ดมันก็กินเลยเออนี้าเม้าเลยเขาเม้าหมายเขาว่าเข้าเข้ากำลังเป็นน้ำนมเนาะเออเขาน้ำนมเนาทนผชมนะทิเ้อเอิเกอนี่นเอมีเขาเม้าเขาบริเก คิดแล้วเราตำอีกบนางนี่เออนี่นะท่านผู้มนี่คือาเข้าเม่าเอาไปคั่วหอมเลยท่านผู้ชมไหมหอมไอโคเด้วจเม็ดสเม็ดสี่่าเฮ็ดได้มันสิออกอนี่มันปิดเลยอเยลูไปลูบมาเนี่ยบ่มันหอมมันหอมครับผม อีน้องทำผสมอันนี้นี่ก็เฮือนเพิ่นก็เป็นต่างค้าใช่ป่ะไซรไม้ซับฟ้าเป็นไม้นี่คือเอินไม้อย่างนี้บะอันมุงเฮือนนี่ฮะเอาไม้แป้นมุงนี่ฮะเอาได้นี่พักสงบป่ะสงบแล้วเนาะพักสงะพักนางเงะี้ยนี่นี่โอ้แซ่บแกงชนมายหอมทำผสมนี่คือน้องพักนางเงะ เดี๋ยวพักสังเแหะเนาะเจ้าปลูกอยู่ปลูกโอ้หอม้ปลายซานเะนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือซานเอาคีเบ้ฝุ่นธรรมศาสตร์ฝุ่นค้องลาใสงามงามนี่เนาะท่านผู้ชมก็ทางปลายซานนังง่นก็เป็นเจ้าก็จะปลูกกันพักบัวมีพักสงังเแหะพักอย่างต่างๆเลาะไล่แต่ว่าเฮือนนี่เขาเจ้านี่เนาะคือ,ค,อคือเฮือนนี่นะทา่านผู้ชมเนาะว่าตุก็ยังงงเลยว่ามันโบหัวเสยอ,อันนี้เขาเจ้าไซไซไม้อย่างนี้ไม้พาไมงเนาะท่านผู้ชม ใส่ไม้พางมุง,ง <c oughs> นี่น,ะนอนกลางคืน,นกลางเว่นก็นเ,นเ,ออเย็นเนาะเย็นสบายเย็นดีท่านผู้ชมไหมหมซึมโล่งห <c oughs> มดซ,ม <c oughs> มซึมงิดเงิดอยู่ใดเออ <c oughs> หลไหลสันเนาะ <c oughs> <c oughs> เออมาทางด้านนี้เนาะท่านผู้ชมเออไปเบิงึงเบิึงเล้านี่กะเป็นไม้เอาไม้พางมุงมัดเนะาะท่านผู้ชม เฮือนในโซนนี่ก็เป็นเฮือนแบบเดียวเออทางนี้ได้มุงสังกะสีแล้วนะเส็นเหล้าโบนี่แม่เออขออนุญาตขึ้นไปเบิ้งได้บ่ได้เนาะโดยโดยโดยเฮ้ขออนุญาตเด้อไปเบิ้งสบายดีสบายดีเฮ็ดอันเฮ็ดยัดอันเฮ็ดนี่เฮ็ดโค้งนี่แหละเนาะอืมกำลังซิยัดเหล้าให้เริ่มต้นนี่เฮ็ดอะไรไปนึ่งบ่ เออนึ่งแล้วน,นึ่งแล้วแเราบนนี่ฮะเออยัดเธอให้นั้นเออเห็ดยาวกินข้าวไหมเออเห็ดยาวกินข้าวไหมเอออืมอ้าวมอนน้อยเน erm no ี่ยเพลิดยังนี่ฮะเป็นกระแล็บซี่เปใส่กระแล็บบ่ได้ได้ตัวยังเนี่ยเปใส่นี่นูวายบ่เออได้นูวายกระหอกได้บ่ได้ตอนนั้นตัวนี้ตัวนี้บ่ได้เนาะมือผ่ได้ได้น้อ ยังมัไปใส่ไปสีได้นะจักจักล้างเนี่ยจักดางเนี่เอาไปใส่นี่โอ้ได้จักโตไปใส่แต่ละเท่อนี่ได้ได้เจโตเนาะตัวได้บ่โตงเป็นหนึ่งสองโตเนาะมันใจทได้เอามากินบขาง่กินบตอัโอข่ยข่โต้่จะไขฮะโอันโอ้าบร้านใหโต ก็คอยอยากได้เอ้ยหามีบทสัญญาณเนี่ยคอยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยได้ละโทรหาค่อยนี่คอยจะมาซื้อหอเนี่ยเอออันนี้บ่บ่นบ่นเจ้าใบต่ำมาอันนี้เคือนมามักยังนี่มะกระบกมะกระบกเออนี่เราทำผสมที่ว่าเขาเนื้อเนื้อที่ว่าไว้ไปใส่อะนั่นแหละเนาะก็คือที่เราเนาะมะกระบกคือกันไว้เป็นภาษาเจ้าว่าอะไรมะลากายไรกระไกระไกระมะกระบกเนาะ เออภาษาลาวเขาลริกะมักระบกภาษาเขาเจ้าวันเป็นละไก่นะท่านผู้ชมลาไก่ไปไส้โน่นนี่นะท่านผู้ชมมันก็คือบรรยากาศอยู่ทางด้านเทิงเฮือนบระตูกไทยอยู่ทางด้านเทิงไปละการป่าไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะเขี่ยวทางด้านนั้นก็บฟากทางนั้นก็เป็นทุ่งนานี่จะแม่พันธุ์พ่อพ่อเป็นหมอปะ เออพนี like? like? in yeah, um okay, ้พนี้ลูกสาวคนเนี้ยนเฮียนอยู่ปะออกละจบ๊บจบโมจีมจีช่กูมีจบมมซีจีเฮียนยู่นี้เฮียนงนี้บ่จะเฮียน้องเนี้ยนี่จบปีเลปีนี้หละเออซื้อซื้อย้อนจังฮะ

มากระน้อยนี่แม่เลยบัวบวมน้ำบ่ใส่มาเบิ่งด้วยบวยบ้วมน้ำบิบ่งบวมน้ำใ,ใส่บ้านเฮาเบิ้องมากระน้อย,อยนี่เออถ้าจะปลูกอยู่ให้บ่แม่นี่ยเออให้นายกินนี่ต้มบ่ะเนื้อเก่งพัดกระเซ็บได้หนิเลยพัดกินไนม <ะ S 2> <บ>่ได้ไปหูดเข้าบ่มาแล้วป๋อนี่ฮะมาไปหุงดเข้าป๋ปปปอนีอ่ฮะมาไปหุงหเข้าแล้วเนาะ ผู้สาวกับผู้ยิ้มเลยผู้สาวกันเป็นของบ้าก็ได้จ้าวก็ะสุกิเนอะคือเมื่อกี้เนี่ยได้ขึ้นไปสัมภาษณ์ทางแม่เพิ่อนแล้วก็ตอนนี้ประตูก็ได้ลงมาทางด้านลุ่มแล้วนะคือเฮือนเพิ่นทางโซนนี่จะเป็นเงื่อนไม้แบบดังเดิมอยู่แต่ก้อนคือถ้าว่าเป็นหญ้ามันเลี้ยงย่คือสะเย็นนะครับสันนิงาะ ท่านผู <descub ri Luis> <ificar hat> ้ชมคือทางด้านนี้ก็เป็นทุ่งนาคราเจ้าเนาะเขาจะก็เห็ดนาเป็นบางส่วนเพราะว่าแถวนี้มันนาบโบลายนี่ท่านผู้ชมอันนี้อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไปสักหน่ยะมะหน่อไม้หัวบ่นี่นะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่มาละเขาจะบริตัดเนาะขั้นมันเป็นเนงเหี่ยวมาละเอิ้นแบบหน่อไม้หัวนาท่านผู้ชมเอาเลยนี่ใช่แล้ว เอาละเลยเอาตามเป็นหมวกบอลให้บอลเขาตามตุ่มใ,ใช่ใช่น่กงไร้เนี่ยเออเนาะอันนี้บ้านอย่าแม่รักขมาก้า,าบ่าาบันไลน่เออบันไล่เนาะครับผู้ชมอันนี้ก็บอกตุ่ก็ได้ไก่มาอีกไก่มาบันไล่ถ้าจจะไปพูละไปบ้านมันบ้านท<ม>ั้งห้าสิบบ้านหนองเนี่ยบ้านหนองเนี่ยพอดีไก่มาเลยพอดีเห็นแม่เพิ่นกําลังตําข้าวข้าวไหม้ป่แม่นี่ฮะไม้ บนตั้ปิ่อโอ้สายขวาได้โอ้มันต้วงเล่สายขวดได้นะตือจังหวะอีกตโัโดนหรือเล่าแม่นี่ยเชี่ยวสมงหรือเ่ยี่หหรือว่าสมงโดนแลเนานลเออันนี้เขากเข้ากำมันบื่าแมเข้ากำนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เ <c oughs> ขา้าเป็นเข้าไหมที่ขาเจ้าหูแต่าหูแล้วหรือ่เนาะหูเอ้ย

ตั้มเือตําเถื่อแล้วก็บุ้งบ่แตจะาตาันี่ <c oughs> เออเขาหนึ่งประมาณประมาณสมงช่วโมงนึงเนาะแล้วเนาะแล้วบสชัมงนึงนนก็ไม่ได้เหมนเนาะแล้วโอ้ตาย,ยาน,นี่ <c oughs> มมอ่างนั่นเดี๋ยวจะตั้มมือเาแมมาได้จกจะก่จากจากมือไหมนี่เ <c oughs> วลากิน นมือนึงเนาะครบละเมือเมเป็ปเมื่อหลายคนเออนันเอ็จะคนอยู่เ่อนเนะฟัดบ่แม่บนี้เก่าเบียกกว่าหยุดก่อนอย่าเฮ็ดให้เข้ากันเมี่ยเหียได้่เน้ะนี่เนาะอยานี่ออเอาไปทังงานนี่เอามาดูเอาเมียให้่อ้าวบักโบนมันเฮ็ดเป็นไม่รีได้หนิได้โอ้ตั้งกัลกัลโลหล พุเปลี่ยนงานนุ่มดิถีเล่าตอนนี่น้องเด้อฟัดเข้าก็เป็ี่นนะท่านผู้ชมโอ้ขาดขาาดเออเสลา่มีเสลาพร้อมมาเสียวพ่อพ่อทราบข้อขั้วได้อยู่บปล่เออพ่อได้แล้วเอาลูกเอาเมียได้แล้วนี่นี่นอนท่านผู้ชมทีมงานวิถีเล่านะครัะเจ้าวันนี้เอออยากลอดหมดเลย ให้แม่เพิ่นฟัดเองมือนี้เนาะท่านผู้ชมมาถึงจังหวะขี่รถกายมาเห็นแม่เพิ่นกำลังฟัดเ,เข้าอยู่ตามเข้าอยู่ก็เลยในเวทไทยวิธีชีวิตให้ท่านผู้ชมได้รับสมเนาะอนะะออั่งอาดุลแหละ อะรย่าติโลอะไรสาวมว่ะบ่ถ้ากิไปนี่เออนะครผู้ชมน้อยเพิ่มไปครูิโลเอาเมื่อให้นกินไจี้เอ้าจี้บ่ไฮุ้วนั้นได้ลายบ่โอ้เป็ลายไทมอยนี่มักได้ลายนะผู้ชมเเนาะน้อยไปคอนเนเอร์ได้ลายบ่ นี่น้าท่านผสมพอดีเจอะเด็กน้อยกำลังเพื่อนกำลังซโอนเนาะยาวลายเด้อปะเนี่เอาตัวน้อยเอาเด้อได้ไรพอนังแล้วขึ้นมาให้อายเบิ้งหนึ่งเด้อจับเอายังห่าปุ๊บหนิงน้อยกำลังโซนน้าท่านผู้ชมเนาะมาประตูก็เห็นเพื่อนกำลังโซนพอดีก็เลยเรียกถ่ายคลิป ได้บรตัวนี้ฮะบ,บ่ได้บรจังไปโซนนี่เ <c oughs> บิน้นเบิ้นเสีย <c oughs> ลูกปลาโค่น้อยเด้หักบม่ได้หาลายนี่นี่น, <c oughs> น้อยเดียวตัวน้อยน้อยนี่นทา่านผู้ชมนี่เราทำผสมเด็กเอ่อเฮาได้กายมาทางเกษตรศาสตร์บรรทุกเนาะเราก็หเห็นเด็นกน้อยเพิ่งกำลังซ่อนบระตุก็ได้มาเวทไทยวิถีชีวิตให้ทา่านผู้ชมนี่ได้ครับชม

ไหนๆมีลายบ่มาเอาเบิ่งดูใกล้ๆอยู่ว้ายเฮ็ดอนจุ้ยนี่นะเบิ่งเลยตัวจุ้ยนี่นะครับตัวุ้ยเมียก่อุ้ยจุ้ยจ่อยังสุ้ยกตะเบนบ่ได้หลายบ่ไดุ้้ยบ่ได้หลายเข้าใจบ่ตะเบนใส่ดได้หลายอ่ะนี้ใส่เจ้าหาเบิ่งดูเอออัดเออูุ้ย่นี่ัย่างมาใกล้ๆค่อยก็ได้นี่มาย่างมาใกล้ๆตัวนี้บ เออมีน้องทำบุญกัเอาไปแกงใส่น้ำเต็มหม้อเด้อมันจึงมันจึงอิ่มหนาวเอาไปเออตูวไปเสพเดี๋ยนี้นี่นี่ทำไหมพี่โอ้เสียด้ตูยนั่นไหนอันนี้ไหนดิ๊กนี่บ่าลูกยจะคล้ายมันจะกระจายมันจะเครียดอ่ะนะลูกประหลาดอ่ะนะจะคนนี่ยับขึ้นยังไงไทยไทยเห็นมันมียังไหมพี่ยังมาพี่จะเอาเงินให้เนี้ยเอาอ่ะฮี่หนังสือมันกูค้นหมดนี่ เฮียนบ่เฮียนเฮียนปอยังนี่ฮะขอ่ะเออจับปอปอ3ุ้ยอันนี้เด้มันบ่ได้เฮียนบ่ได้เฮียนอันนี้เด้ปอ1ปอ1อันนั้นเด้ปอ2ปอ2อันนี้ปอยังบ่ได้เฮียนบ่ได้เฮียนบ่มันบ่ได้เฮียนเนาะเอาให้พลพเด้อปอ1ปอ2าเอาเนี่ยลบเอาเฮ็ดไดลบเอาขอบใจเด้อแมลบเอาขอบใจออ่ะาออฮะเอ้า ชิ้นมเนอาเอาลูกอ้่กุเาพัน์เนอะนี่ไปใหมอนั่นนี้อ่าไปให้ผู้นั้นนเอให้ผู้ใดผู้นึ่ับก้ะเอาไปให้เลยผลพัน์เอื้นขนมเนอมาดีเห็นเจ้ากำลังซ่อนเด็กน้อยกำลังสอนเป็นแบบวิธีชีวิตกสบเด็กน้อยอายุ เพียงแต่6 7ปี18ปีนี้ก็ยังอยู่ประมาณปป1ป2ป3เขาเจ้า่เนาะแต่ว่าฮู้จักหาอยู่หากินส่วยครอบครัวหรือว่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้ว่าซั่นเนาะก็ได้เจ๊เงินผูระพันกิให้เข้าเนาะไปเดี๋ยวไปต้มเลยเออมามาแต่สายนี่ฮะมาแต่ไสกะไบ่เออไปฮูดข้าวว่าอ้อไปเชยยาเสยาข้ายังบ่ทันสุกบ่ยังเออได้่ามากินน่ะฮะได้ยังมากินลูก หน่ไม้ดูเขาบ่งนี่ใกล้ๆนีู่วาเงนในนี้เฮือนทาาที่ะตอในี่เาทำผสมางนี้ไปให้แล้วก็ได้หน่ไม้ลูกไม้เอหน่ไม้นตะมากินเนาะอลูกสาวมันปอนี่ฮะเ้พาเดียวไปเสียเงให้เออเออด้อด้อด้เด้อขอบใจเด้อ Ba sai bazao. Hã? Anh bóng. Anh bóng đấy. Huay bóng hôm qua mắm nắng lên. Mai phục dì lâu bóng đấy. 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 Mai phục dì lâu เออดิได eh, yes, uh ้เลยมีหมกโมพร้อมนี่หมกโมน้อยเป็นกินแล้วบะสนีมฮะแดงละหมกโมเลือดนะบอมเดกน้อยกันเลกินนี่